จกรรมที่ดีๆเหมือนกันครับที่กลุ่มแรงงานและก็ผู้ที่ว่างงานในพื้นที่จังหวัดน่านครับได้เข้าอบรมทักษะเกี่ยวกับทำอาหารว่างและก็ขนมครับเพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้บรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ครับ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดน่านครับมีการจัดฝึกอบรมการแปรรูปอาหารว่างและขนมให้กับกลุ่มผู้แรงงานผู้ที่ว่างงานจำนวน 2 รุ่นครับรุ่นละ 20 คนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้ครับได้มีการคัดกรองสอบสวนโรคของผู้ที่เข้ารับการอบรมตามมาตรการการควบคุมโรคของจังหวัดอย่างเคร่งครัดครับ
โดยผู้ว่างงานก็จะได้รับความรู้และทักษะสามารถนำไปประกอบอาชีพเสริมสร้างอาชีพอิสระในด้านของการแปรรูปอาหารว่างขนมอาหารนำไปประกอบอาชีพเสริมได้นะคะ ซึ่งโครงการดังกล่าวก็เป็นโครงการเงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของฐานราก ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้ประชาชนและผู้ว่างงานสามารถนำไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้ครอบครัว หลังจากสถานการณ์ได้ผ่านพ้นไปค่ะ